ตำขนมจีนพี่น้อง ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก ใส่หน่อไม้ต้มจ้ะ หนวดปลาหมึก มาเด้อ สลัดจ้ะ หน่อไม้ต้ม แซ่บแซ่บ ซื้อผักตลาดกินพี่น้องเอ้ย ผักในสวนไม่มีแล้ว คิดถึงสวนผักแกเอ้ย ผักชีลาว ผักชีเลือด ผักสลัด ปลาร้าหลานย่าพี่น้อง แซ่บนัว ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่คาว หน้าหิมะนี่คนมันจะเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะพี่น้อง มันไม่มีแสงแดด อยู่แต่ในบ้านแล้วก็ออกไปทำงานค่ะ อากาศมันอึมครึม แสงแดดก็ไม่มีพี่น้อง ทำให้คนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีป้องกันค่ะ อยากกินอะไรกินเด้อพี่น้องเด้อ อย่าปล่อยให้ตัวเองอดๆ อยากๆ เราคิดถึงบ้านกันมากพอแล้วเนาะค่ะเนาะ มาต่างบ้านต่างเมืองไหมเหรอ ไกลลูกไกลพี่ไกลพ่อไกลแม่ เราจิมากินอดๆ อยากๆ อีกมันก็ไม่แม่นแนวแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะดูหดหู่โพด กินไปเลยแกเอ้ย อยากกินอะไรกินไป ทำงานหาเงินได้เราก็กินเนาะจ้ะเนาะ